ความหมายและจุดมุ่งหมายของชีวิตชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ ประกอบด้วยการเกิดเติบโตเจ็บป่วย และตายตามหลักวิทยาศาสตร์ชีวิตเป็นผลลัพธ์ของกระบวนการวิวัฒนาการทางชีวภาพ ในขณะที่ในทางปรัชญา และศาสนาชีวิตอาจถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีจุดมุ่งหมาย หรือมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ เราเกิดมาทำไม ทางวิทยาศาสตร์ เราเกิดมาเพราะกระบวนการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตไม่มีเป้าหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ทางศาสนาและปรัชญา หลายศาสนามองว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้แก้ไขกรรมหรือปฏิบัติภารกิจบางอย่างในโลกนี้ ทางจิตวิทยา เราสามารถสร้างเป้าหมายชีวิตขึ้นเอง เช่นการแสวงหาความสุขความสำเร็จหรือการช่วยเหลือผู้อื่น บาปบุญมีจริงหรือไม่ตามหลักศาสนา หลายศาสนาเชื่อว่าบาปและบุญเป็นผลของการกระทำ บุญนำไปสู่ความสุขส่วนบาปนำไปสู่ความทุกข์ ทางกฎแห่งกรรม หลักของเหตุและผลบอกว่าการกระทำของเราจะส่งผลต่ออนาคตในทางใดทางหนึ่ง ทางวิทยาศาสตร์ บาปและบุญอาจถูกมองว่าเป็นหลักจริยธรรมที่ช่วยให้สังคมดำรงอยู่ได้ คนที่ทำความดีมักได้รับการยอมรับจากสังคม นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ทางศาสนา หลายศาสนาเชื่อในนรกและสวรรค์ว่าเป็นสถานที่หลังความตาย ทางจิตวิทยา นรกและสวรรค์อาจเป็นสภาพจิตใจความรู้สึกผิด หรือความสงบในใจของแต่ละคน ทางวิทยาศาสตร์ ยังไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่พิสูจน์ว่านรกและสวรรค์มีอยู่จริง ทำไมต้องมีความสุขและความทุกข์ความสุขและความทุกข์เป็นกลไกตามธรรมชาติที่ช่วยให้เราปรับตัวและเรียนรู้ ตามหลักพุทธศาสนาความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความยึดติดและตัณหาถ้าเข้าใจธรรมชาติของชีวิตเราจะลดความทุกข์ลงได้ ทางจิตวิทยาความสุขและความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของสมดุลชีวิตไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดไป ทำไมต้องมีโรคภัยไข้เจ็บทางวิทยาศาสตร์โรคภัยเกิดจากเชื้อโรคพันธุกรรมและปัจจัยสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ทางศาสนาบางคนเชื่อว่าโรคภัยเป็นผลกรรมจากอดีตชาติหรือเป็นบททดสอบในชีวิต ทางปรัชญาโรคภัยสอนให้เราเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตและกระตุ้นให้เราหาวิธีป้องกันหรือรักษา สรุปคำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัวเพราะขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ศาสนาหรือปรัชญาชีวิตคือการเดินทางที่เราสามารถกำหนดความหมายเองได้บาปบุญนรกสวรรค์อาจเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแนวคิดที่ช่วยให้มนุษย์ใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรม สุดท้ายแล้วการมองโลกในแง่ดีการดูแลสุขภาพ และการแสวงหาความสุขในปัจจุบัน อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น